คือมันไม่เล่าไม่ได้นะเพราะว่าเป็นคดีที่คนก็สนใจกันก็คือคุณใบเตยกับคุณฟิล์มรัฐภูมิมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณฟิล์มรัฐภูมิวันนี้นั้นศาลนัดครับสื่อก็เลยได้เจอคุณฟิล์มที่หน้าศาล หลังจากถูกพูดถึงในแง่ที่ว่าคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยเรียกเงิน 14 ล้าน เรียกเงิน 14 ล้านเกี่ยวข้องกับคุณใบเตยแล้วก็คุณแมนให้ได้ไม่ต้องเข้าคุกอะไรประมาณนี้นะฮะวันนี้คุณฟิล์มรัฐภูมิอดีตดารานักแสดงชื่อดังครับพร้อมกับทนายประมาณเลืองวัฒนกิจทนายความก็เดินทางไปยังศาลอาญามีนบุรีในฐานะพยานผู้เสียหายแล้วก็ฟ้องร้องเกี่ยวกับการลงทุนคริปโตคุณฟิล์มตอบคำถามของสื่อกรณีดีเจแมนเนี่ยกับการออกมาประโคมข่าวในทำนองที่ว่าตัวเขาน่ะไปเรียกเงิน 14 ล้านบาทแลกกับการช่วยเหลือในคดีที่ดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยไปพัวพันกับ Forex 3D เขาบอกเรื่องนี้ไม่มีความจริงนะเพราะถ้าเป็นความจริงป่านนี้ใบเตยคงออกมาพูดอะไรบ้างแล้ว ส่วนจะมีการฟ้องร้องอะไรหรือไม่จะขอรอดูทิศทางลมอีกทีเพราะว่าหลังๆมาเขาก็โอเค เขาก็ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดก็หมายความว่าคุณแมนพอออกมาช่วงแรกก็อาจจะเดินสายสัมภาษณ์หน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มไม่ได้มีรายการสัมภาษณ์ละแล้วก็ข่าวก็ซาไปแต่คุณฟิล์มก็บอกว่าก็พร้อมที่จะให้อภัยเพราะว่ายังไงก็เป็นพี่น้องกัน นอกจากนี้ฟิล์มยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเห็นผมเงียบๆเนี่ยไม่ใช่ผมอยู่เฉยๆนะผมเอาทุกหลักฐานส่งให้ทุกหน่วยงานดูหมดแล้ว แล้วเมื่อถึงวันจริงที่ความเป็นจริงปรากฏก็ดูซิว่าจะมีใครที่เห็นใจผมบ้างเพราะว่าผมโดนกล่าวหาแบบนี้มานานมากลองฟังฟิล์มดูครับ
ทุกคนช่วยกันระมัดระวังและทำให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้นดีกว่า คือวันนี้เอาผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ แล้ว ลองมองย้อนกลับมาดูครับว่าสิ่งที่ผมโดนกระทำอยู่มันคืออะไร แต่ว่าเห็นว่าผมเป็นคนไม่พูด เห็นว่าผมเป็นคนแบบไม่ค่อยออกมาพูดอะไร จริง ๆ แล้ว คุณก็ไม่ควรมากระทำแบบนี้ ทุกหน่วยงานครับ เช็คผมหมดแล้ว ผมยังยืนอยู่ตรงนี้เลย เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดไงครับ ผมบริสุทธิ์ใจไม่จำเป็นที่ผมจะต้องออกมาพูด แต่ว่าวันนี้คือผมอยากให้ดูครับ ดูเจตนาของคน แล้วก็ให้ดูการกระทำของคน แค่นี้คุณก็จะเจอความจริงครับว่าคืออะไร
ส่วนกรณีที่คุณฟิล์มนั้นไปฟ้องคุณหนุ่มกรรชัย แล้วก็ไปฟ้องคุณอี้แทนคุณในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยนะฮะ กรณีนำชื่อของคุณฟิล์มเนี่ยไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนก็ทนายประมาณบอกว่าศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องแล้วช่วงเมษายนที่จะถึงนี้และถ้าเขาจะฟ้องกลับก็ไม่สนใจนะฮะก็ไม่สนใจนะเขาก็จะไปว่ากันในศาลครับคุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News